เอาละครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dino War ศึกไดโนเสาร์ยิงกันใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับ เอาละครับ part นี้ก็น่าจะเป็น part ก่อนก่อนสุดท้ายนะครับภาค part ที่สองคือตอนจบแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เรื่องกดติดตามหรือกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราเล่นประมาณสามด่านนะครับ เอาละครับ ใคร อืม โอเคนะครับ ไปแล้ว ไปกันเลย let's go เอาละครับด่านแรกนะครับ โอเค ไปกันเลยโย ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะครับ ก็นานอยู่พอสมควรเลย เดี๋ยวเดี๋ยว part ต่อไปผมจะทำแบบ Dino War สองอันติดเลยนะครับ จะได้จบจบ คืออะไรวะเนี่ย จะมาถึงก็ตายแล้วเหรอ เดี๋ยว เออ ไม่ได้เล่นนาน อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายละชิบหายละชิบหายละเราเราต้องเดินวนเราต้องเราต้องเออเออเออ โอ้ยฮิวฮิว ตัวตัวตัวนี้ไม่มีการฮิวด้วยดิ นี่แหละปัญหาครับ ไม่มีการฮิวชิบหาย โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเล่นห้า part เลยนะครับ ไม่ใช่ห้าห้าด่านเลยนะครับ จะได้เหมือนกับตอนต้น อืม โอเค โอเค เราต้องเฝ้าระวังไว้เราต้องเฝ้าระวังไว้ โอเค นี่มันเอ้ย มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนยืดยืดยืดเออเออดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะที่ผมโจมตี เอออย่างนั้นแหละ เพื่อตาย อีนกเวนเอ้ย gosh oh my gosh oh my gosh เฮ้ยตรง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 นั้นยังไม่ยืดไปตรงนั้น อุ้ยโอ้โหไม่ได้เล่นนานโอ้โหบังคับไม่ได้เลย อืม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนั้นยังไม่มีใครยึดตรงนั้นไม่มีใครยึด ตรงนั้นไม่มีใครยึดอืม โอเคโอเคไปกันเลย ยาฮู อือ อะไรยึด เอานี่แหละ คือจุดจบของพวกแกละ อุ้ยเหี้ย เฮ้ยมันจะยึดแบบมันจะยึดเรา ไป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 รีบไปรีบไป วิ่งให้เร็วๆหน่อยเซ่ ติดด้วย มานี่มึงมานี่เลยมึงให้กู อืม โอเคโอ้โหรู้สึกว่าเรายึดไปหมดแล้วนะแทบหมดแล้ว ตัวนั้นตัวนั้น เลเซอร์เลเซอร์ โอเค ไปแล้วมันไปแล้ว โอเคเพื่อนมาเลยไปเลย โอ้ยิงมันยิงมัน นำยิง แม่งติดพิษด้วย ไม่อยู่ในระยะอีกโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยว ไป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  ไปฐานของมันเลยมันเหลือแค่สามตัว ยึดฐานมันเลยยึดฐานมันเลย นี่ ยึด เกือบตาย รอรอยึดยึดยึดมันยึดมันยึดมัน ยึดมาแล้วยึดมาแล้ว โอ้ my god โอเคเพื่อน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 มานี่มานี่ โอเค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  นี่ เดี๋ยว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 ไปยึดมันเดี๋ยวเราไปยึดมัน นำเลยก็นำเลย ชนะ ชนะใช่ไหม ชนะแล้ว ชนะเว้ย เย้ชนะ เอาละครับด่านที่สองนะครับโอเคไปกันเลย โอเคโอเค ใคร โอเค โอ้ครั้งนี้เราแพ้แน่เลยแบบไม่พอพอผมเปิดมานี่คือแบบ เนี่ยมันยึดหมดแล้วอะ อืม โอเค นี่ เป็นไงมึงเป็นไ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 งมึง เออ ชนะเฉย อืม ได้ได้เลย อ้อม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 หลังไปอ้อมหลังไป อ่ะไม่ต้องอ้อมแล้ว อืม เพื่อนดูแลตรงนั้นไป โอเค โอเคไปเลย มุดดินหนีแป๊บ นี่ มาดิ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 ฮะมาดิมาดิครับเออ โอ้โหสงสัยต้องใช้ตัวโหดของฉันละ อืมตายไปไอ้นม โอ้ บังเลย โอ้โหลอยลอย อืม เฮ้ย รีบไปยึดรีบไปยึดมัน เฮ้ย อืมอืม เออเออ มาดิแน่จริงมาดิ เหี้ย อะไรวะ รู้สึกว่าครั้งนี้เราน่าจะชนะนะ แต่มันแบบสูสีกันมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปกันตรงนู้นไว้ ต้องไปยึดตรงนู้นก็ต้องไปยึดตรงนู้น เบรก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  เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เออ อย่างน้อยเราก็ถ่วงเวลามันได้พอสมควรละ เฮ้ยเหี้ยไม่ไม่ได้แล้ว ไอ้สัตว์ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วตัวนี้ ชิบหายแล้วตัวนี้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน อ่ายิงก่อนมึงยิงเหรอ ไปก่อนกูไปก่อนเว้ยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว ตายแน่รอบนี้ตายแน่ โอ้ my god โอ้โหเหลือแค่สองคน แต่เราจะไม่ยอมแพ้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ ไปยอดก่อนแหละ ไม่ไม่ เราแพ้แน่ไม่ ไม่นะ หนีเรียกคนละ ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 เดี๋ยวเราต้องไปบังก่อน ทำไมไม่ยอมไป โอ้โห บั๊ก แพ้ไม่พอยังบั๊กอีก เฮ้ยเดี๋ยวบั๊ก เออบั๊กจริงว่ะโอ้ ยังบั๊กอีกเอ้ยเอาละครับด่านที่สามนะครับโอเคไปกันเลย นั้นเขายึดแล้วนะครับโอเคโอเคไปไปต่อไปต่อ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไรวะ หนี เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอะไรวะ รู้สึกว่ามันยิงจากระยะไกลนะ นั่นไงมันมาแล้วหนึ่งตัว มาเน่มาเน่ ฮ่าฮ่า หยุดได้แล้ว อืมเออมาช่วยมาช่วยกันหน่อยเพื่อนมาช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าขอไปก่อน โอเคโอเค โอเค อืม นั่นไง มันไปตรงนู้นดีกว่า นี่ นี่ ข้าจะจะไม่ยอมแพ้ต่ออะไรทั้งสิ้น นี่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  ตาย ไม่ จะแพ้อีกรอบนะอย่าไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้ กับคนอ่อนอย่างนี้หรอก ไม่มีทาง นี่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  เอาละเอาละโอ้โหมันยึดไปหมดแล้ว มันยึดไปหมดแล้วชิบหายแล้วไงดานเรา โอ้ ชนะแค่หนึ่งรอบเหรอ ไม่ โอ้โหไม่กระโดดมาด้วย อืม อีเด็ก เหี้ย โอ้โหตัวกูตัวกู เฮ้ย อยู่แล้วกัน เหี้ยเออ ตายสัตว์ โอ้ my god แม่งจะตายสองรอบโอ้ อุ้ยอุ้ย เสียแล้ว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  เราจะแพ้อย่างนี้เหรอ ตายสองรอบติดแล้วนะนี่ นี่ โอ้ย my ด เห็นไหม จุดเล็งของเรา เยี่ยมตายละ จุดเล็งจุดจุดเล็งจุดเล็งเออตายแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้ไม่เราไม่จะแพ้แน่นอนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแต่แต่จำนวนมันน้อยกว่าวะถ้าเกิดเรายื้อเวลาทันแล้วก็ เออเออถ้าเกิดเรายื้อเวลาไว้ทัน เราก็อาจจะชนะก็ได้ เออ เนี่ยมัน เออนั่นแหละดีดีเลย อืม อืม เยี่ยม เฮือตายก่อนด้วย เออ เร็วเพื่อนยึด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 ไว้ยึดไว้ เฮ้ยคราวนี้มีหวังว่ะมีหวังอยู่มีหวังอยู่เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่สองสองคนเรามีตั้งสี่คน โอเคมันยึดแล้วมันยึดแล้ว เย้ โหชนะแน่นอน ชนะแน่นอน ไงนั่นไงมันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ต้องไปเฝ้าไว้แล้วต้องไปเฝ้าไว้ มานี่มานี่มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย นี่นี่ลุมลุมมันลุมมัน ลุมมันปะ ลุมมัน อย่าอย่าหยุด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 ซูมหยุดซูม โอเค นั่นไงแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว นี่ยิงมันยิงมันยิงมัน ลุมลุมมัน yes ยู เหลือแค่หนึ่งตัวแล้วนะเหลือแค่หนึ่งตัวเหลือแค่หนึ่งตัว ขอสละชีวิตของข้า ขอสละชีวิตเย้ ชนะเราชนะ ชนะยาฮูชนะเว้ย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เล่นสามด่านตามสัญญาแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจ ให้ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็บอกนะครับ แล้วก็ part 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 ต่อไปนี้เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบาย